นี่นะครับ เขี้ยวเสือสรงน้ำ ปี 55 หลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมนะสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับองค์เขี้ยวนี้นะครับ ยาว 8 เซนนะครับ หายากมากนะครับ สมบูรณ์แบบนี้แล้วก็ ยาวแบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel ผมสอนอพระเครื่อง วันนี้ก็จะพามาชม เขี้ยว เสือสรงน้ำปี 2555 หลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐิน ซึ่งเขี้ยวรุ่นนี้ ได้สร้าง ในวาระ เทศกาลสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2555 เวลา 10 โมงเช้า ที่ทำพิธีปลุกเสกนะครับ เขี้ยวเสือสรงน้ำรุ่นนี้สร้าง 3 แบบ แบบที่ 1 เขี้ยวยาวประมาณ 3.5 เซนสร้าง 300 เขี้ยว แบบที่ 2 ยาว 6.5 เซน สร้าง 255 เขี้ยว ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นแบบที่ 3 ความยาวของเขี้ยวนะครับ หลังจาก หลังหัว มาถึงปลายเขี้ยวยาว 8 เซน จำนวนสร้าง 155 เขี้ยว นะครับ ซึ่งเขี้ยวรุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์นะครับ มีหลายๆท่านที่บูชาไปนะครับ จำนวนสร้างก็น้อยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ลักษณะจะแกะ เป็นลักษณะเสือนั่งนะครับ นะหาง ยาวนะครับขดนะครับ ด้านหลังนะครับ ลงหมึกสีแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะ แกะและลงหมึกสีแดงว่าวัดเกริ่นกฐินนะฮะ ด้านหลังก็จะแกะแล้วก็ลงหมึกคำว่า สรงน้ำ2555นะครับ แล้วก็แกะ หมายเลขนะครับรันหมายเลข ไว้นะครับ ซึ่ง แบบนี้สร้าง 155 เขี้ยวนะครับ อันนี้หมายเลข 97 นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ที่เป็นขดตรงนี้นะคือหางนะครับแล้วก็จะมีคดอุนะครับ แล้วก็มีหมึกลงหมึกสีแดงนะครับนี่ยันด้านบนนะครับ ต้องหมึกสีแดงเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับยันนี่อีกตัวนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีคำว่าวัดเกริ่นกฐินนะครับนี่แล้วก็จะมียันตรงนี้นะครับ หน้าขานะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอย่างนี้นะครับ ส่วนตานะครับก็จะมีขอบวงนอกแล้วก็ ด้านในนะครับกลมๆนี่นะครับจะลงหมึกสีแดงนะครับทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขี้ยวก็จะมีแกะเป็นแบบนี้นะครับเป็นซี่เป็นซี่นี่นะครับ นะมีเขี้ยวบนเขี้ยวล่างนะยาวนะครับ มีซี่สั้นซี่ยาวนะครับนี่ รูที่เห็นนะครับจะทะลุนะครับทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะทะลุถึงกันนะครับ เห็นเป็นรูทะลุไปเลยนะครับ เขี้ยวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เนี่ยยาวนะครับ คือความยาวจากหัวนะครับ มาถึงปลายเขี้ยวนะครับ แบบนี้จะยาว8เซนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมียาว 6.5 เซนนะครับแบบที่2และแบบที่1ก็จะยาว 3.5 นะครับ แต่แบบนี้จำนวนสร้างแค่155นะสร้างน้อยนะครับ อันนี้ท่านใดที่ชอบแบบเครื่องรางของขลังนะครับ นี่นะฮะ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ว่าเอกลักษณ์ เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบดูอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวเสือสรงน้ำ ปี55หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับองค์เขี้ยวนี้นะครับยาว8เซนนะครับ หายากมากนะครับสมบูรณ์แบบนี้แล้วก็ ยาวแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาชมองค์จริงได้นะครับ ที่ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น3นะครับ เบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะติดต่อมาทางเพจ Facebook สอนอพระเครื่องนะครับแล้วก็มี ID Line นะครับ เราระบุไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้ามาชมได้นะครับ และสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ